จังหวัดสมุทรสาครนะคะจัดงานแถลงข่าวตรุษจีนเล่งเกียชู สืบสานตำนานมังกร 2569 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยจีนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะที่บริเวณลานหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ได้จัดให้มีการแถลงข่าวงานตรุษจีนเล่งเกียชู สืบสานตำนานมังกร 2569 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยจีนจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายอำนาจเจริญศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานแถลงข่าว ซึ่งมีหลายภาคส่วนร่วมกันแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ส่วนงานนี้เป็นความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งจังหวัดสมุทรสาคร เทศบาลนครสมุทรสาคร อบจ.สมุทรสาคร ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ททท.สำนักงานสมุทรสงคราม และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร นายอำนาจเจริญศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครกล่าวว่า ปีนี้จังหวัดสมุทรสาครเตรียมจัดเทศกาลยิ่งใหญ่ รับศักราชใหม่จีน ภายใต้ชื่องานตรุษจีนเล่งเกียชู สืบสานตำนานมังกร 2569 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยจีน อันเป็นรากเหง้าสำคัญของวิถีชีวิตชาวไทยเชื้อสายจีนจังหวัดสมุทรสาคร ที่มีประวัติศาสตร์ความผูกพันกับชาวจีน มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เกิดเป็นชุมชนบ้านท่าจีน ที่ถูกโอบล้อมด้วยแม่น้ำท่าจีนราวมังกรใหญ่ และเจริญรุ่งเรืองเป็นจังหวัดสมุทรสาครในปัจจุบัน อันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของพื้นที่ โดยงานจะจัดเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 18 นาฬิกา ณ บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร มีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในพิธีเปิดงาน นอกจากนี้ก่อนพิธีเปิดงาน จะมีขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ของเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยหยกขาว อัญเชิญจากศาลเจ้าพระหยกขาว หนึ่งเดียวในประเทศไทย เริ่มต้นที่ห้างแลนด์มาร์ค เดินรอบตลาดมหาชัย และสิ้นสุดณบริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงาน ส่วนในพิธีเปิดงานนะคะพบกับพิธีกรและศิลปินชื่อดังที่จะมาร่วมสร้างสีสัน อาทิไดไดอาน่า จ๊ะจ๋าพริมรตา ก๊อฟวิชยพงษ์และมิ้วสุรีมาศขณะที่ไฮไลท์สำคัญของปีนี้นะคะจะมีพิธีไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะแกะสลักจากหยกขาว เทพเจ้าผู้ประทานทรัพย์สินความมั่งคั่งและโชคลาภเรียกทรัพย์ดึงโชค ส่งเสริมการค้า ในค่ำคืนวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เวลา 23 นาฬิกาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครจะนำประชาชนร่วมประกอบพิธีเสริมสิริมงคล และที่พลาดไม่ได้นะคะคือความงามสุดอลังการ จากการแสดงพลุดอกไม้ไฟเทคนิคพิเศษสุดยิ่งใหญ่กลางแม่น้ำท่าจีนรวมถึงห้ามพลาดกิจกรรมผัดหมี่มงคลเสริมสิริมงคล พร้อมกิจกรรมพิเศษอีกมากมาย นอกจากนี้ภายในงานตลอด 5 วัน 5 คืน ทุกท่านยังจะได้สัมผัสกับบรรยากาศเทศกาลตรุษจีน ผ่านการแสดงแสงสีเสียง การเชิดสิงโตมังกร การแสดงและการสาธิตทางศิลปะวัฒนธรรมไทยจีน การออกร้านจำหน่ายสินค้า ร้านอาหารกว่า 120 ร้าน พร้อมการแสดงสุดพิเศษจากศิลปินชื่อดังในทุกค่ำคืน ได้แก่คืนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ อายจริงๆและแบม วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ยานีท็อปไลน์และเต๋าภูศิลป์ 15 กุมภาพันธ์ ยิปซี ศรีสาคร และไรอัน การบัณฑิต 16 กุมภาพันธ์ แนนซี่ ท็อปไลน์ และบอย พิกเมเกอร์ และปิดท้ายคืนวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะ ฝ้ายไทยไหทองคำ และเบล วาริสราค่ะ นายอำนาจ เจริญศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ขอเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวและผู้สนใจ มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่ รับโชครับทรัพย์ รับความเฮง ต้อนรับปีใหม่จีนไปพร้อมกัน ท่ามกลางบรรยากาศวัฒนธรรมไทยจีนอันศักดิ์สิทธิ์ และความบันเทิงที่ครบครันในงานตรุษจีนเล่งเกียชู สืบสานตำนานมังกร 2569 สืบสานวัฒนธรรมไทยจีน จังหวัดสมุทรสาคร ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ บริเวณริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครค่ะ